สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณดูเป็นยังไงในสายตาเขา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ตัวอักษรสี่ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ Q N B P นะคะ คุณดูเป็นยังไงในสายตาเขา Six of Pentacles ค่ะ <laughs> Justice น่ารักจัง โอ้ Four of Wands Death นะคะ พลังงานดีมากเลย The Tower The Emperor Nine of Wands Three of Swords โอเค น่าจะ คือแวบแรกนะ แวบแรกเรามองว่าเขาอะเอ็นดูคุณนะ เขา คุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบในชีวิตอะมันเป็นสิ่งที่เขาประทับใจ อาจจะเป็นที่เป็นคนที่ดูแลครอบครัวของตัวเองเป็นอย่างดี หรือว่าอาจจะเป็น single mom single dad ก็ได้นะคะ คือมันมันมีพลังงานของการดูแลคนอื่นอะเขาประทับใจวิธีการหรือว่าความอบอุ่น ความอ่อนโยนของคุณในการที่คุณดูแลใส่ใจคนอื่นนะคะ เขาเห็นความทุ่มเท เขาเห็นความเสียสละ เขา เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว จริงๆเป็นคนที่เห็นเห็นกับคนอื่นนะ บางทีบางครั้งก็เกือบจะมากเกินไปอะ แต่เวลาคุณเลี้ยงดูใครคุณไม่สปอยเลยนะ รัก รักแค่ไหนเนี่ยออกแนวจะดุดุด้วยซ้ำไป ออกแนวจะเข้มงวดกวดขันมากกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าเป็นแบบคนในครอบครัวหรือลูกเนี่ย คุณจะดุมากกว่าคนอื่นๆเขา แต่คือ ที่ดุหรือว่าทำสร้าง standard อะไรไว้สูงๆเนี่ย เพราะว่าเหมือนอยากเห็นเขาเติบโต ไปได้ด้วยดีอะค่ะ ให้เขาเจอความยากลำบากบ้าง ให้เขาเหนื่อยบ้าง ไม่ได้เลี้ยงแบบสบายไม่ต้องทำอะไรเลยอะ คือเลี้ยงเหมือน เหมือนให้เขาไปโตเองเป็นอะ ให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็น ให้เขาอยู่ได้ในวันที่คุณไม่อยู่แล้วอะ แต่ก็ ในความเข้มงวดกวดขันของคุณอะ ก็ไม่ใช่ความกดดันซะจน น่าวิ่งหนีนะ มันมีความ มันมีส่วนผสมของความอ่อนโยนและเข้มแข็งอยู่ในนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ให้มีแต่พระ พระเดชอะไรอย่างเงี้ย โดยไม่มีพระคุณอ่ะ อันนี้คือมีทั้งพระเดชพระคุณ คู่คู่กันไปเนาะ คือเวลาคุณเลี้ยงคนอื่นอ่ะ คุณจะเลี้ยงใจเขาด้วยนะ ไม่ได้เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงแค่ให้ร่างกายเติบโต หรือว่าให้สิ่งของให้ที่อยู่อาศัยอ่ะ แต่จะคุณ แต่คุณจะ แต่จะคุณ <laughs> พูดสลับละ แต่คุณจะ ใส่ใจในรายละเอียดนะคะ แต่เรื่องหลักอะ เรื่องหลักยังไงก็จะมาก่อนเนาะ กินอิ่มนอนหลับนะคะ มีที่อยู่ มีการศึกษาอะไรที่เป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญเนี่ย จัดหนักจัดเต็ม แต่เรื่อง เรื่อง support ทางใจเนี่ย ไม่ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย มาก มากกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดด้วยซ้ำ คุณเป็นคนถนอมน้ำใจคนอื่นนะ เวลาจะให้อะไรก็คิดนะคะ คิดแล้วคิดอีกว่าให้ตรงเนี้ยมันดีกับคนคนนี้จริงๆหรือเปล่า ให้แล้วเสียไหม แล้วจะทำยังไงดี เป็นคนที่ คิด เพื่อคนอื่นอะอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย วันๆคิดแต่แบบจะทำยังไงดี เอ่อ จะเหมือนห่วงอะ ห่วงการศึกษาเขาดีไหม เขาชีวิตเขาจะเติบโตไปเป็นยังไง หรือถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณก็จะแบบวางแผนแบบเออดูแลสุขภาพเขายังไง การเป็นอยู่เขาดูแลยังไงดีนะคะ คุณมักทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยทำนะ ทำ ทำในสิ่งที่เป็นเรื่องยากอะ ทำในสิ่งที่ เอ่อ เหมือนแบบ เหมือนบางครั้งดูเหมือนเป็นตัวร้ายเลยนะ ดูเหมือนเป็นตัวร้าย แต่ว่ามันมีความ มันมีความตั้งใจดีอยู่ในนั้นอยู่ หมายความว่า คือเหมือนบางทีคุณดุอะ ดุใครสักคนอะ อาจจะแบบอยากให้เขามีระเบียบวินัยอะไรอย่างนี้เนาะ อยากให้เขา ตั้งใจเรียน อยากให้เขา เอ่อ มีความคิดในทิศทางที่ถูกต้องไม่เอาเปรียบคนอื่นนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องดุ ก็ต้องสอนเวลาที่เขาออกนอกลู่นอกทางอะ ไอ หน้าที่คนถือไม้เดียวตรงเนี้ย คนที่แบบคอย กวดขันความดีของอีกคนหนึ่งอะ มันเหนื่อยนะ เพราะแล้วมันก็จะถูกเกลียดถูกไม่ชอบด้วยใช่ไหม แต่คุณก็ยังทำอยู่ดีอะ รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่ชอบแต่ก็ต้องทำนะคะ เพราะถ้าปล่อยไปอะมันจะเสียหายมากกว่านั้น แล้วยิ่งบางครั้งอะมันต้องดัดแต่เนิ่นๆเนาะ คือเหมือนคำพูดอะรู้นะถ้าพูดตรงๆแล้วเขาจะเสียใจอะ แต่จำเป็น เพราะว่าถ้าปล่อยปล่อยให้ใครบางคนทำตามอำเภอใจอะ มันอาจจะเสียหายร้ายแรงมากกว่านี้นะคะ ความยุติธรรมในตัวคุณนี่คือ สูงมากๆนะ คุณเป็นคนที่ยุติธรรมแล้วก็แฟร์แฟร์กับคนอื่น แล้วเป็นคนที่ใช้สมองก็เหตุผลได้แบบพอๆกันเลย อันนี้เป็นเรื่องดีมากๆ คุณไม่รักใครสักคนจนไม่ลืมหูลืมตา แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลกับใครบางคนมากเกินไปโดยที่แบบ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้นึกถึงน้ำจิตน้ำใจของใครอ่ะ มี มี balance ในเรื่องของเหตุผล กับ อารมณ์ได้ดี แยกแยะได้นะคะ ตอนไหนควรใช้เหตุผล ตอนไหนควรใช้อารมณ์ ตอนไหนก็ควรใช้ เอ่อ ทั้งสองอย่าง มัน มันไม่ได้เป็นคนที่แบบสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้ดู อืม เขาเรียกอะไร เหมือนแบบทุ่มเทน้ำหนักไปฝั่งไหนมากเกินไป คืออะไรที่มันเกินไปจริงๆมันก็ไม่ดีอยู่แล้วล่ะเนาะ แต่คุณเหมือนเก่งอ่ะ เก่งในการบริหารจัดการในเรื่องของทั้ง ทั้งใจและสมอง ตอนไหนรู้สึกเริ่มงี่เง่าเอาแล้ว อารมณ์ทำงานเยอะ คุณก็จะดึงสมองขึ้นมาได้ <laughs> อะไรประมาณนี้ หรือว่าช่วงไหนเหตุผลเยอะเกินไปเอาแล้ว เริ่มกลายเป็นเขี้ยวงอกแล้ว คุณก็จะเอาหัวใจกลับมาใส่เหมือนเดิม ก็จะเป็น <laughs> นางฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขามองเห็นอนาคตกับคุณไกลมากนะ อยากสร้างครอบครัวเลย อยาก คือแบบใช่อ่ะ ถูกใจ มอง มองเห็นอนาคต อนาคตของเขาอะ เขาเห็นภาพคุณเต็มไปหมดเลยนะ อยาก อยากเห็นคุณอยู่ในทุกมิติอะ ตรงไหนก็ได้ จะอยู่ใน ในรูปแบบใดก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้มันสถานะ มัน มันมีหลายรูปแบบแล้วเนาะ บางคนจดทะเบียน แต่ไม่แต่ง บางคนแต่งไม่จดทะเบียน บางคนอยู่ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย มันแพทเทิร์นมันเยอะ แต่สำหรับของเขาอะ ในความหมายของเขาอะ มันจะมีพิธี มันจะจดทะเบียน มันจะอะไรหรือไม่อะ แต่เขาอยาก อยากมีคุณเป็น partner อะ อยากมีคุณอยู่ข้างๆ แล้วก็อยากแบบ อยากอยู่ด้วยกันแบบนานที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ หรือว่ามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนสุดท้ายสำหรับเขานะคะ เขายอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เพื่อที่จะ มีคุณอยู่ข้างๆอ่ะหรือในอีกความหมายหนึ่งคือ ต่อให้มันมีปัญหาเข้ามามากแค่ไหนก็ตามอ่ะเขาก็จะพร้อม ไม่ใช่เขาก็จะพร้อมเขาพร้อมที่จะ ไปต่อกับคุณอ่ะพยายามนะคะเหมือนรู้ด้วยนะเหมือนรู้เลยว่าคุณคุณมีอะไรบางอย่างติดตัวมามีภาระมีหนี้สินหรือจะอะไรก็ตามแต่ เขารู้นะแต่เขาก็ไม่ได้บอกอุ๊ยมีหนี้สินหรอมีภาระหรอรังเกียจอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเขาไม่ไม่ได้สนใจไม่ได้หมายเรื่องนั้นเขาเขารักก็คือรักคุณก็คือรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณเนาะไม่ได้เลือกรักแค่ว่าโอ้ฉันชอบความดีของเธอนะแต่ว่า เออหนี้สินหรือภาระของเธอเธอดูแลเองเขาไม่ได้ ไม่ไม่ได้รักแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งอะแต่เขารักคุณทั้งหมดที่ตัวคุณเป็นเลย แล้วก็ คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีบาดแผลมาด้วยตัวเขาก็เช่นกัน บาดแผลของเขาอะในความหมายก็คือเวลาอยู่ด้วยกันอะมันจะต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งกันคนต่างคนต่างมีบาดแผลต่างคนมีที่มาที่ไปอะต่างคนต่างมีความแตกต่างมีอะไรกันมาก็ตามแต่เนี่ยแหละเนาะ มาอยู่ด้วยกันอะ มันต้องปะทะกันไม่ช้าก็เร็วไม่มากก็น้อยนะคะเจอแน่นอนเจอความเจ็บปวดเจอความเสียใจแน่นอน แต่ถึงความเสียใจมันมีอะเรายังมองว่าเขา เขาไม่ได้รู้สึกว่าถ้ามีปัญหาแล้วเขาอยากปล่อยมือนะ หนำซ้ำน่ะเรารู้สึกว่าเขารักคุณมากพอที่จะมองปัญหาแล้วพยายามหาหนทางแก้ไขอะ มันยากนะบางอย่างมันไม่ใช่นิสัยมันเป็นสันดานไปแล้วก็มี <laughs> คือแบบมัน นิสัยมันเป็นแบบนี้ตัวคุณก็คงมีอะไรสักอย่างเขาก็คงมีอะไรสักอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนขี้งอนแล้วเขาอาจจะเป็นคนแบบ ง้อใครไม่เป็นอะแต่ง้อคนไม่เป็นกับไม่สนใจคนละเรื่องกันนะเขาไม่ใช่เคสไม่สนใจแต่วิธีการง้อของเขาอาจจะ อืม อาจจะเป็นการไม่ไปไหนก็ได้ค่ะยืนยงคงกระพันอยู่อย่างนั้นแหละไม่ไม่เดินจากไปไหนนะคะมันจะไม่เหมือนคนบางคนที่ไม่สนใจใช่ไหมหายแล้วหายเลยฉันไม่ได้มาอยากรู้รับรู้ความรู้สึกเพียงแต่คนนี้ถ้า พูดไม่เก่งถ้าเอ่อแสดงออกไม่เป็นนะคะเขาก็จะพยายามรักษาคุณไว้ในแบบของเขาในวิธีของเขาอะ เวลาเขามองเห็นคุณทุกข์อะคนคนนี้เขาเขาทุกข์จับใจเลยนะคนนี้ความทุกข์ความสุขของคุณอะมันกระทบแล้วก็ส่งผลกับจิตใจเขามากนะคะมากกว่าที่คุณรู้มากกว่าที่คุณคิด มากกว่าคุณจินตนาการเลยแหละ เหมือนกับ เหมือนเหมือนเขาตั้งใจอยากดูแลคุณจริงๆนะความคาดหวังของเขาก็มีสูงแต่บางทีศักยภาพศักยภาพของคนเราจังหวะชีวิตของคนเราอะมัน มันเดินไม่ทันใจเนาะมันก็อาจจะแบบ ทำให้เกิดความเจ็บปวดในหัวใจของเขาได้ที่เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาอยากดูแลคุณให้ดีกว่านี้นะแต่ว่าณตอนเนี้ยณโมเมนต์เนี้ยมันยังไม่ใช่มันยังไม่โอเคอะ เหมือนเหมือนเสียใจเหมือนกันคืออยากได้คุณมานะแต่ได้มาแล้วหรือว่าคุณอยู่ข้างๆอะบางบางแวบก็เสียใจอีกว่าเอ๊ะ เออเขาฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ไปเจริญหรือเปล่านะหรือว่า เสียใจอะที่ อยากทำให้คุณได้มากกว่านี้แต่จังหวะชีวิตมันยังไม่ได้มันมีอะไรบางอย่างที่ เอ่อยังไม่ถึงเวลาของเขาแต่ความตั้งใจของเขาอะยังคงมีเหมือนเดิม ฉะนั้นถ้า ถ้ามันมีปัญหาเราคุณยังคงยังคงจับมือเขาอยู่ค่ะเขาคงรู้สึกขอบคุณมากๆเนาะ รู้อยู่ว่าแบบมันเป็นเส้นทางที่ลำบากอะแล้วคุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองมาลำบากอะชีวิตคุณก็ลำบากอยู่แล้ว เอ่อ เรามองว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะมันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ คนที่ยังยืนอยู่เคียงข้างเราอะ ในวันที่ทุกข์และสุขอะค่ะเขาเคยอยู่เคียงข้างคุณในวันที่ คุณทุกข์คุณก็ยังคงยืนเคียงข้างเขาในวันที่เขาทุกข์อะ มันก็จะทำให้ บางที อืม บางทีความร่ำรวยของจิตใจก็เป็นมิติความรัก แบบใหม่ที่บางทีสังคมอาจจะไม่ได้สรรเสริญนะแต่เราคิดว่ามันอาจจะมันอาจจะตอบ ความรู้สึกอะไรบางอย่างทางใจให้กับคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงเนาะ เหมือนจะหยิบมาเกิน อืมจริงๆด้วย โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ อืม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  โอเค เอาละ คู่ของคุณคู่ เอ่อ คู่ของคุณในสายตาของเขาหรือว่า ในบริบทของความรักที่เขามองมาเขามองมาด้วยความกังวลนะแต่กังวล จากตัวเขาเองไม่ได้กังวล ในความเป็นคุณ ในช่วงตอนต้นอะ เหมือนคุณกับเขาจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันมาเยอะมากเลยอะ เยอะมากซะจน เขา ไม่ใช่เอ่อ มันอธิบายยังไงดี เหมือนเขา เหมือนเขา พอสอะหยุดไปพักหนึ่งอะแต่หยุดไม่ใช่ว่าหยุดรักคุณนะเหมือนแบบกลับไปตั้งสติอะมันเหมือนแบบ มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกินคาดหมายกว่าที่เขาคิดอะหรือว่า เหตุการณ์อะไรบางอย่างมัน มันเข้ามาจน จนทำให้เขาตั้งรับในช่วงต้นอะไม่ทันนะคะ อาจจะมีอะไรที่จะต้องสื่อสารกันเยอะมากๆเจอความเปลี่ยนแปลงเจอการปรับตัวเยอะมากๆด้วยกันทั้งคู่เลยมีอะไรที่เขาแบบบางทีเขาก็ไม่เข้าใจอะ ไม่เข้าใจคุณจริงๆไม่นึกไม่ออก แต่บางทีบางครั้งอะการที่เขาแสดงออกมาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวคุณเลยนะมันเกี่ยวข้องกับปมของเขาล้วนๆนะคะหรือว่าวิธีการที่เขาแบบ ถูกเลี้ยงดูมาล้วนๆมันเหมือนช่วงแรกมันต่างคนต่างงงๆนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันมันก็รู้สึกว่ารักนะแต่ทำไมมันเหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่เหมือนจะเข้ากันไม่ได้หรือเปล่ามันเหมือนมันเกิดการตั้งคำถามเกิดขึ้น ในหัวใจแต่มันไม่ใช่เป็นการตั้งคำถามที่ อยากจบแล้วอยากแยกย้ายนะแต่เหมือนแบบสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรอ่ะมันสิ่งที่เจออยู่คืออะไร แล้ววิธีแก้มันคือยังไงเราจะต้องทำยังไงให้แก้ได้เอออารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้ เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงอ่ะคุณก็คือที่หนึ่งในสายตาของเขาอ่ะในความรู้สึกของเขาอ่ะเขาคงไปหาคนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วหรือไม่ได้คิดจะไปหาใครอะไรอีกแล้วอ่ะคือเจอแล้วตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในความตอบโจทย์อ่ะมันก็มีความ ความต้องปรับตัวความต้อง เข้าใจอ่ะแต่บางทีบางครั้งเราคิดว่าอาจจะไม่ต้องพยายามเข้าใจอะไรก็ได้นะบางทีมันอาจจะต้องแค่ยอมรับอะยอมรับว่า เขาคบกับคนแบบนี้เช่นสมมุติว่าคุณขี้งอน มันไม่ต้องไปเข้าใจหรอกว่าทำไมคนเราต้องขี้งอนอาจจะแค่รู้ว่าอ๋อเรามีแฟนขี้งอนคือบางทีมันก็สบายใจอะรู้ว่าขี้งอนก็จบอะไรทำนองนี้ เพราะทั้งหมดทั้งมวลอะเรามองว่า ต่อให้มีปัญหาต่อให้ผิดใจกันบ้างอะ คุณก็ยังน่ารักสำหรับเขาอยู่ดีมันมีความน่ารักอะไรบางอย่างในตัวคุณอะเยอะมากความดีความชอบความเก่ง ความอะไรก็ตามแต่คุณพิเศษยิ่งกว่าใครๆมากกว่าใครๆที่เขาเคยเจอมานะคะเขาคิดว่าเอาละ มันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละเนาะชีวิตเจอปัญหาบ้างเจออุปสรรคบ้างอะเดี๋ยวก็มีวิธีการแก้เอง แน่นอนค่ะถ้าคุณมองหาคุณก็จะมองเห็นเดี๋ยวคุณและเขาก็จะค่อยๆพบคำตอบเขาเองนั่นแหละจะรู้เองว่าเขาจะ แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไงแล้วพอใจมันมีพลังงานดีๆกลับมาเนาะไม่ไปหมกมุ่นกับปัญหามากค่ะเดี๋ยวแสงสว่างก็ค่อยๆมาเองทีละนิดทีละหน่อย ตัวเขาเองอะทั้งตัวเขาและตัวคุณอะพื้นฐานเป็นเนื้อนาบุญที่ดีอยู่แล้วด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ คนหนึ่งก็เสียสละอีกคนหนึ่งก็อดทนอดกลั้นได้ดีอะ มัน มันเดินไปด้วยกันได้นะ แต่อันนี้แล้วแต่คุณเลือกนะคะว่าคุณยังอยากเลือกเดินกับเขาหรือเปล่าแต่สำหรับในสายตาเขาอะเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเสมอไม่ว่าสถานะใดก็ตามนะ ต่อให้ คุณไม่เลือกเขาอะค่ะแล้วมีโอกาสได้เป็นเพื่อนกันอะเรามีความรู้สึกว่าเขาก็จะเป็นเพื่อนที่ดี กับคุณนะจะไม่ได้มีแบบ ไปแล้วไปเลยเอ่อเลิกแล้วเกลียดเลยมันมันจะไม่เป็นเวอร์ชั่นที่เลวร้ายอะแต่มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในในความเป็นเขาที่เขาทำได้ แล้วเราก็มองว่า ในท้ายที่สุดอะหรือลึกๆอะเขาหวังนะคะที่จะแบบจะประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่งอะให้มันสำเร็จให้ได้อะแต่องค์ประกอบมันมีเยอะเนาะมันไม่ใช่แค่แบบสบตากันแล้ว I love you อะมันมีแบบค่าใช้จ่ายล่ะมันมีพ่อแม่ล่ะพี่น้องล่ะมัน ความเข้าใจความให้อภัยล่ะ มีหลาย หลายโจทย์มากๆเลยแต่เขาอะเรารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะฝ่าฟัน อาจจะสงสัยนิดหน่อยว่าคุณแบบอยากฝ่าฟันไปกับเขาไหมมีความลังเลใจนิดนิดนึง นางกลัวแหละกลัวที่จะเสียคุณไปนะคะน่าจะเป็นลึกๆน่าจะรู้สึกแบบนี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะเดี๋ยวเดี๋ยวสบายใจอะเขาก็จะกลับมากอบกู้สิ่งที่มันอาจจะแบบ เป็นซากเอ่อซากปรักหักพังหรือว่าอะไรที่มันแบบผิดพลาดไปอะไรไปอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกลับมาซ่อมแซมให้มันกลับมาสมบูรณ์สวยงามอีกครั้งหนึ่ง เรารู้สึกเหมือนเขาพยายามที่จะเป็นคนดีอะพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบพยายามที่จะเป็นคนที่แบบให้ความสุขกับคุณได้อะเหมือนเขาอยากจะภูมิใจที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเวลายืนอยู่เคียงข้างเขาอะเรารู้สึกแบบนี้นะคะ ก็ มีอะไรอีกไหมเนาะ ความสำเร็จ ความสำเร็จอีกเรื่องนึงเนาะที่เรามอง ความสำเร็จอะ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ คุณอาจจะมีความฝันอะไรบางอย่างที่คุณอยากทำอยู่ก็ได้นะคะ มีสิ่งที่ มีความตั้งใจอะเหมือนมีความตั้งใจอะไรสักอย่างที่ที่คุณอยากทำให้ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเขาอะก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจ เหมือนบางทีเห็นคุณทำงานหนักเนาะแต่คือเขาให้เขาไปทำแทนคุณบางเรื่องบางเรื่องมันต้องทำเองไงต่อให้เขาหวังดีกับคุณแค่ไหนอะแต่ อืมเขาไม่เขาไม่ได้อยากเลี้ยงคุณแบบจูงมือไปตลอดอะเขาอยากเลี้ยงคุณให้คุณเติบโตเองเหมือนเหมือนที่คุณดูแลคนอื่นนะคะอยากอยากเห็นคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ แข็งแรงแล้วก็งดงามเติบโตได้ด้วยตัวคุณเองโดยที่แบบเหมือนมีเขาเป็นสปอนเซอร์หลักที่แบบแอบ แอบซุ่ม <laughs> รดน้ำให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตนะคะแล้วก็แบบแอบกังวลสักหน่อยเวลาที่แบบโดนลมพัดมั่งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ คุณจะไปรอดไหมคุณจะ ทำยังไงจะเป็นยังไง แต่ถึงยังไงคนคนนี้เขาไม่ซ้ำเติมใครนะอันเนี้ยคือข้อดี เรามองว่าต่อให้คุณผิดพลาดอะไรมาในชีวิตนะ เอ่อ มีอะไรที่แบบแปดเปื้อนอะถ้าถ้าคุณรู้สึกกับตัวเองแบบนั้นนะในสายตาเขาเขาไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะบางทีคนเราทำผิดอะเราจะเฟลใช่ปะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราทำผิดพลาดอะเรา ยังไงอะไม่ขาวสะอาดไม่ อะไรอะคุณค่าไม่ไม่ทัดเทียมคนอื่นไม่เท่าคนอื่นอะบางทีก็จะรู้สึกแบบนี้แต่สำหรับเขาอะ เขาไม่เคยมองคุณแบบนั้นเลยนะ เขามองคุณค่าของคุณจากแก่นของตัวคุณจริงๆอะ ไม่ได้มองที่ ภายนอกอะไม่ได้มองที่ความตึงของหน้าตา <laughs> คือแบบคือก็ก็สวยก็น่ารักในแบบของคุณนะคะคุณจะผิวพรรณสีอะไรคุณจะน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแซวๆขำๆแต่แบบว่าลึกๆแล้วอะ เอ่อจะผมสั้นผมยาวจะผิวสีอะไรอะคือเขารักเขาก็รักอะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้มีเงื่อนไข อะไรในเรื่องของรูปลักษณ์เท่าไหร่หรือว่าอย่างที่คุณกังวลเนาะถ้าคุณกังวลในเรื่องนี้นะคะ เอ่อ ความจริงใจหรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจต่างหากที่มันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาแล้วก็มันเป็นการบอกตัวตนแล้วก็คุณค่าของคุณซึ่งคุณค่าเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปตามริ้วรอยของร่างกายนะ มันไม่ได้เปลี่ยนไปตามน้ำหนักด้วยใช่ไหมไม่ได้บอกว่าน้ำหนักน้อยแล้วแบบเป็นคนดีมากหรือน้ำหนักมากเป็นคนดีมากอะไรอย่างนี้ <laughs> คุณค่าของใจน้ำหนักของหัวใจของคุณอะมัน มันแสดงออกอย่างชัดเจนในสายตาเขาว่า เรารู้สึกว่าเขาเลือกคนนี้แล้วเขาเลือกไม่ผิดนะยิ่ง ยิ่งเขาเห็น ความพยายามความอดทนของคุณมากขึ้นมากขึ้นอ่ะเขาก็จะ ค่อยๆเรียนรู้ทั้งตัวเขาเองทั้งตัวคุณไปเรื่อยๆนะ เขาเองก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่มีส่วนคุณเองก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ที่เขาไม่มีเหมือนต่างคนบางทีเหมือนต่างมาแลก มาแลกมาเรียนรู้อะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน การการแลกเปลี่ยนอะมันดีตรงที่ว่า เวลา ใครคนใดคนหนึ่งทำผิดอะไม่มีซ้ำอันนี้เป็นพลังงานที่น่ารักมากๆเขาเป็นคนที่ไม่ไม่ซ้ำเติมคนล้มคนเจ็บนะ แล้วก็ไม่ไม่รื้อฟื้นด้วยเป็นคนจริงๆไม่ค่อยชอบอยู่กับอดีตเลยนะคนเนี้ยเกือบจะ เอ่อ มันไม่ถึงกับวิ่งหนีอะแต่แต่เขาค่อนข้างอยู่กับปัจจุบันเยอะมากๆมีเป็นบางทีเหมือนกันยกเว้นที่แบบอะไรที่เป็นบาดแผลลึกๆในใจของนางอะมันจะมีเป็นบางแวบที่นางกลัวเช่นกลัวการ ทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยขุด คุยอดีตนะไม่ชอบอยู่กับอดีต ไม่อยากเสียเวลาไปกับอดีตหรือว่า <laughs> นางอาจจะแบบ อายุประมาณหนึ่งแล้วอะคนเราอายุประมาณหนึ่งแล้วมันจะแบบ รู้สึกมัน <laughs> เวลาเหลือน้อยอยากใช้สอยอย่างตั้งใจแล้วก็ ประหยัดแล้วก็โฟกัสให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มันเหมือนมันมีพลังงานอารมณ์ประมาณว่าเวลาชีวิตของเขาที่เหลือทั้งหมดที่มีอ่ะเขาอยากอยู่กับคุณเขาอยากดูแลคุณให้ ให้ได้มากที่สุดเขาอยากส่งต่อให้คุณ ให้คุณยืนอยู่ได้อ่ะเรา เรารู้สึกพลังงานประมาณเนี้ย เขาอยากทำยังไงก็ได้ให้ให้คุณยืนอยู่ได้อะให้คุณแข็งแรงให้คุณไปต่อได้ อะไรที่เขาเรียนรู้มามีประสบการณ์มาเหมือนเขาจะพยายามถ่ายทอดไปให้คุณนะหรือว่าส่งต่อไปให้กับคุณหรือถ้าแบบ เขาประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะถ้ามันเป็นธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ห่วงนะเขาจะเขาสามารถ สอนคุณให้คุณบริหารต่อได้เลยอะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้มาเป็นในรูปแบบของบริษัทหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่อาจจะเป็น ในรูปแบบของการจัดการเงิน อะไรประมาณนี้ก็ได้อะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพยายามจัดหาอะไรบางอย่างเตรียมพร้อมไว้ให้กับคุณอะอืมโดยที่แบบ พยายามวางแผนไว้อย่างรอบคอบแต่เขารู้ว่าคุณจะรักษามันเอาไว้ได้นะอืม อารมณ์ฟีลลิ่งเหมือนคนเขาพยายามปั้นแล้วก็สร้างคุณอะ สร้างให้เดินคู่กันได้สร้างให้แบบ ให้คุณภูมิใจด้วยนะถ้าคุณแบบเคย สูญเสียความมั่นใจหรือไม่ไม่ไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามสร้างดึงคุณให้คุณสูงขึ้น ให้คุณกลับมามั่นใจให้คุณรู้ว่าตัวคุณเองทำอะไรได้บ้างให้คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าและมีความหมายมากมายขนาดไหนนะคะ โดยที่เขาไม่ได้ร้องขออะไรตอบแทนนะ สิ่งที่คุณได้ก็คือคุณคุณเอาไปทั้งหมดได้เลยนะคะไม่ได้แบบว่าเธอไปได้ดีแต่เธอต้องมาแบ่งฉันนะฉันเป็นคนปั้นเธออะไรอย่างนี้แต่บางทีบางครั้งนางอาจจะบอสซี่นิดนึง <laughs> นางอาจจะแบบดูเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตของคุณไปสักหน่อยนะ แต่ไม่ใช่อะไรหรอกคือแบบ เหมือน เอ่อ เหมือนบางทีเหมือนรู้เยอะไงรู้เยอะก็จะสั่งเยอะ <laughs> อะไรประมาณนี้ไหมแล้วคุณก็ดันแบบว่า เหมือนรับช่วงเขาได้ดีอ่ะเขาให้ทำอะไรก็ทำได้อ่ะก็เลยสั่งใหญ่เลยทีนี้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ ในท้ายที่สุด คุณได้กุญแจ ไขหัวใจของเขาไปแล้วนะคะ คุณอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วคุณก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะ บาย